ทำไมโบรูโตะถึงไม่ใช้เนตรโจกันดีจ้าหรอครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับว่าทำไมโบรูโตะถึงไม่ใช้เนตรโจกันนะครับผมทั้งนั้นที่กลับมารอบนี้เนี่ยคือมีความแข็งแกร่งมากแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยถามเข้ามานะครับผมก็จะมาบอกในความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็มุมมองของผมก็แล้วกันนะครับผมแต่จะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มมันได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยถ้าใครสนใจเรื่องเสื้อนะครับหรือว่าชอบเสื้อแนวนี้เนี่ยก็ติดต่อที่เพจได้เหมือนเดิมนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าต้องบอกก่อนว่าโบรูโตะกลับมาในรอบนี้นะครับหลังจากที่ออกจากหมู่บ้านไปสามปีเนี่ยคือเก่งมากนะครับผมคือเอาโค้ชอยู่หมัดได้เลยนะครับแล้วก็มีพลังค่อนข้างที่จะมหาศาลนะครับโดยเฉพาะท่าใหม่ที่เราพูดคุยกันไปหลายรอบแล้วนะครับเกี่ยวกับกระสุนวงจักรวังวนหรือว่าอุซุฮิโกะนะครับผมซึ่งไอกระสุนวงจักรนี้เนี่ยโดนทีนี่จองวัดได้เลยนะครับเพราะว่าโดนทีคือตายนะครับผมเพราะว่าไม่มีทางที่จะแก้ออกได้ยกเว้นตัวของโบรูโตะจะแก้ให้นะครับผมซึ่งเนี่ยมันคือจุดที่มีหลายคนถามว่าเก่งขนาดนี้ทำไมมันยังไม่ได้ใช้เนตรโจกันโชว์ให้เราได้ดูอีกนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องแยกก่อนนะครับว่าโบรูโตะณตอนนี้เนี่ยคือใช้ได้กับใช้ไม่ได้นะครับโดยมุมมองของผมนะส่วนที่ใช้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดก่อนเลยนะครับผมคือโบรูโตะกับเนตรโจกันเนี่ยคือไอเนตรนี้เนี่ยมันคือเนตรที่ค่อนข้างที่จะปัญหาเยอะมากๆนะครับแล้วก็การที่จะใช้เนตรนี้ได้เนี่ยมันไม่เหมือนกับเนตรวงแหวนหรือว่าเนตรสังสาระรวมถึงเนตรสีขาวนะครับผมที่มันเคยมีคนใช้อย่างมากมายเนาะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเนตรโจกันเป็นแบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับผ่านทางการแบบว่าดูประวัติศาสตร์นะครับแน่นอนว่ามันน่าจะมีระบุเอาไว้แหละว่าเนตรนี้ใช้ยังไงนะครับควรใช้แบบไหนเหมือนที่สลดะมันเคยเปิดดูเนตรวงแหวนเห็นปะซึ่งผมก็เลยคิดว่ามันเนี่ยน่าจะยากนะครับสำหรับโบรูโตะที่จะใช้เนตรโจกันนะครับผมเพราะว่าไอ้สามเนตรที่เราเพิ่งพูดมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือมันมีคนสอนไงอย่างเนตรสีขาวเนี่ยก็พวกฮิวงะนะครับแล้วก็เนตรวงแหวนเนี่ยก็พวกอุจิวะใช่ไหมส่วนเนตรสังสาระถึงแม้ว่าปัจจุบันจะไม่มีนะครับผมแต่ซาสึเกะก็สอนให้ได้นะครับผมถ้าสมมุติว่ามันมีคนใช้ขึ้นมาได้จริงๆนะอันนี้เนี่ยก็บอกในกรณีนั้นนะครับแต่ของโบรูโตะเนี่ยคือมันเป็นเนตรที่สืบทอดมาในตระกูลโอซึซึกิซึ่งจริงๆเนตรทุกเนตรมันก็มาจากโอซึซึกิแหละแต่ของโบรูโตะเนี่ยมันแทบจะไม่มีมนุษย์คนไหนเคยใช้มาก่อนเลยนะครับแล้วก็เป็นเนตรเดียวนะครับผมซึ่งคนที่น่าจะสอนได้ก็ตามที่เราเคยคาดการไว้มานานแล้วนะครับนั่นก็คือโทเนรินั่นเองนะครับผมที่พอจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับและน่าจะสอนโบรูโตะได้นะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสได้สอนนะสำหรับโทเนริแล้วก็ต้องขอวงเล็บไว้หน่อยนะครับว่าไอเนตรที่ผมบอกว่ามาจากโอซึซึกิเนี่ยก็หมายถึงว่าเนตรที่มันโด่งดังนะครับผมอย่าไปเอาเนตรพวกตัวประกอบมานะครับผมเนตรโด่งดังก็พวกเนตรวงแหวนเนตรสีขาวเนตรโจกันหรือว่าสังสาระนะครับเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาอะไรแบบนี้นะครับผมรวมถึงเนตรของโทเนริด้วยนะครับที่เป็นเนตรจุติใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าไม่ได้ทำเกี่ยวกับตัวของโทเนริมานานแล้วนะครับรวมถึงเนตรจุติด้วยนะครับผมก็เนี่ยทั้งหมดเนี้ยคือเนตรที่มาจากโอซึซึกินะครับส่วนไอเนตรอื่นเนี่ย อย่าไปนับนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นกรณีที่ไม่มีคนมาสอนโบรูโตะมันก็เลยทำให้โบรูโตะนั้นเนี่ยอาจจะยังคงใช้เนตรโจกันไม่ได้นะครับผมซึ่งตรงนี้เข้าใจตรงกันใช่ไหมส่วนอีกกรณีหนึ่งคือใช้ได้แล้วแต่ไม่ใช้นะครับเพราะว่าด้วยพละกำลังหรือว่าด้วยจักระหรือว่าด้วยวิชาใหม่นะครับก็สามารถที่จะรับมือกับศัตรูณปัจจุบันได้นั่นก็คือโค้ดนั่นเองนะครับผมไม่ใช่เรื่องยากอะไรสำหรับโบรูโตะก็เลยอาจจะไม่อยากเปลืองแรงหรือว่าไม่อยากเปลืองเวลาที่จะต้องมาใช้เนตรโจกันนะครับผมซึ่งน่าจะใช้อีกทีนึงเลยเนี่ยน่าจะเป็นตอนเจอกับพวกคาวากิหรือว่าเดมอนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีโอกาสได้เห็นซึ่งก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับข้อสงสัยที่หลายคนถามมาว่าในมุมมองผมเนี่ยผมคิดยังไงนะครับเกี่ยวกับการที่โบรูโตะไม่ใช้เนตรโจกันในการที่ออกมาในศึกรอบนี้นะครับผมก็มองในมุมมองแบบสองรูปแบบนะครับคือใช้ได้กับยังใช้ไม่ได้นะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยจะชั่งใจไปทางใช้ไม่ได้ซะมากกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าใช้ได้แล้วเนี่ยมันก็น่าจะเร็วไปนิดนึงนะครับผมสำหรับเนตรที่ไม่เคยมีประวัติแล้วก็ไม่เคยมีคนมาสอนรวมถึงไม่เคยมีคนใช้มาก่อนเลยมันอาจจะมีคนใช้มาก่อนนะครับผมแต่อาจจะไม่ใช่อยู่ในสารระบบที่อยู่ในโลกนินจาอาจจะเป็นพวกโอซึซึกิหรือว่าเทพเจ้าของโอซึซึกิอย่างชิไบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมตรงนี้เนี่ยเรายกตัวอย่างเช่นเป็นบุคคลเหมือนโบรูโตะเป็นนินจาเหมือนโบรูโตะอะไรแบบนี้นะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคิดเห็นยังไงก็เม้นมานะครับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะไม่ได้ที่จะมายืดยาวอะไรนะครับแค่จะมาอธิบายในมุมมองตัวเองว่าเออมองแบบนี้นะแล้วก็มีบางคนเนี่ยอาจจะมองต่างนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมเกี่ยวกับว่าทำไมโบรูโตะไม่ใช้นะครับผมหรือใช้ไม่ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็มีอยู่สองทางเลือกนะครับผมแต่อาจจะมีคนคิดถึงทางเลือกที่สามได้ตรงนี้เราก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าทุกความคิดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะตัวนะครับผมคือเราสามารถคิดอะไรก็ได้นะครับผมในเมื่อเรื่องจริงเนี่ยมันยังคงไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับผมตรงนี้เนี่ยก็แสดงความคิดเห็นได้เต็มที่นะครับพูดคุยกันเหมือนเล่าให้เพื่อนให้พี่ให้น้องฟังนะครับผมเอาแบบสนุกสนานก็พอนะครับอันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนาะก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยแล้วมีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปไว้